โบว์ เมลดา ถ่ายภาพคู่พระเอกคนนี้ขึ้นแท่นคู่จิ้นต่างช่อง เมื่อวานที่ผ่านมามีดาราคนบันเทิงเข้าร่วมงานประกาศฉลองครบรอบ สิบ ปีนิตยสาร งานประกาศรางวัลกันมากมาย และที่เรียกเสียงฮือฮาสุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นนางเอกสุดฮอตอย่างโบว์ เมลดาและพระเอกหนุ่มไบรท์นรภัทรโดยทั้งคู่ได้บังเอิญไปเจอกันที่งานและมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นด้วยกัน ซึ่งเคมีของทั้งคู่นั้นยืนไกลกันบอกว่าความสวยหล่อเหมาะสมกันมาก ทำเอาบรรดาแฟนคลับจิ้นและลุ้นผลงานข้ามช่องของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นไบรท์ได้เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งว่า ผมชอบผู้หญิงน่ารักไม่ชอบคนสวย ถ้าแบ่งครึ่งกันระหว่างน่ารักกับสวย เอาสวยออกกันเลย แบบแบวๆน่ารักคือผมชอบ แต่ตัวผมก็มีความชอบความย้อนแย้งอยู่เหมือนกัน คือน่ารักแต่มีความเซ็กซี่นิดนึง ถ้าให้ผมยกตัวอย่างดาราผู้หญิงในวงการบันเทิงบ้านเรา สเปคของผมที่ชอบคือแบบพี่โบว์ เมลดาครับ